สวัสดีครับพบกับผมนะครับธนาเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้นะครับก็จะมีรถสวยๆมาแนะนำอีกแล้วนะครับเป็นคันนี้เลยนะครับ Honda Jazz Hybrid 1.3 ตัวนี้เป็นปี 2013 เลยนะครับ ก็เดี๋ยวพาดูรายละเอียดของตัวรถกันเลยนะครับด้านหน้าของเขานะครับไฟหน้าก็เป็นโคมแบบ multi-reflector นะครับเป็นโคมออกสีฟ้าๆนะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ด้วยนะครับ ไฟตัดหมอกตัวนี้ก็จะเป็นแบบ LED นะครับ กระจังหน้าในรุ่นนี้นะครับจะเป็นกระจังหน้าที่ถูกออกแบบมาสำหรับรุ่นไฮบริดโดยเฉพาะนะครับเป็นกระจังหน้าโครเมียมที่ออกสีฟ้าๆนะครับ Honda Jazz ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับที่รถ รูปทรงภายนอกนี่คือดูทันสมัยนะครับนี่ครับก็มีการติดตั้งเป็นชุดสเกิร์ตรอบคันมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Honda Jazz Hybrid นะครับ ไฟเลี้ยวของเขานะครับจะไม่ได้อยู่ตรงที่กระจกมองข้างนะครับจะอยู่ด้านแก้มซ้ายแก้มขวานะครับกระจกก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ก็ประตูทั้ง4บานนะครับก็มีการติดตั้งกันสาดของประตูไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับมือเปิดประตูก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ สำหรับล้อแม็กของคันนี้นะครับจะเป็นล้อแม็กจากทางร้านนะครับที่ทางร้านของเราได้ใส่ไว้พร้อมกับยางเส้นใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะครับ ในส่วนของไฟท้ายรุ่นนี้นะครับจะเป็นไฟท้ายแบบ LED ผสมกับหลอดไส้ปกตินะครับโคมไฟก็จะเป็นโคมแบบ สีขาวอมฟ้านะครับ ซึ่งโคมลักษณะนี้นะครับก็จะมีในรุ่นของไฮบริดอย่างเดียวนะครับ สำหรับเซ็นเซอร์ parking นะครับในรุ่นนี้มีติดตั้งมาให้ถึง 4 จุดเลยนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ แล้วเพื่อให้รถดูเข้าชุดกับสเกิร์ตรอบคันนะครับแล้วก็ล้อแม็กแต่งก็ติดตั้งเป็นสปอยเลอร์ท้ายมาให้ด้วยนะครับ Honda Jazz Hybrid 1.3 นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,300 ซีซีนะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด 4 สูบนะครับให้แรงม้าอยู่ที่ 88 แรงม้านะครับทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังถึง 14 แรงม้านะครับ อัตราการสิ้นเปลืองของเชื้อเพลิงนะครับจะอยู่ที่ 21 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ในระบบนี้นะครับถ้ารถของเรานะครับขับขี่ในความเร็วต่ำคงที่นะครับเครื่องยนต์จะหยุดทำงานนะครับแล้วก็จะเข้าสู่โหมด EV นะครับก็จะใช้มอเตอร์เป็นกำลังในการขับเคลื่อนอย่างเดียวนะครับ ในส่วนของภายในรุ่นนี้นะครับก็จะเน้นหนักไปในโทนสีดำนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับคอนโซลก็จะเป็นสีดำนะครับตัดลวดลายด้วยสีเทาเงินนะครับ ภายในคันนี้นะครับก็ถือว่าสภาพค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยนะครับทั้งเบาะนั่งคอนโซลกลางต่างๆคอนโซลหน้า เบาะนั่งด้านหลังก็จะสภาพยังสวยงามนะครับ Honda Jazz นะครับก็จุดเด่นๆภายในห้องโดยสารก็คือกว้างขวางปลอดโปร่งนะครับนั่งสบายนะครับกว้างขวางสามารถ เก็บสิ่งของหรือว่าใช้งานในการขนย้ายสิ่งของก็สามารถทำได้นะครับโดยการพับเบาะหลังลงนะครับก็จะได้พื้นที่แนวราบนะครับ Honda Hybrid นะครับในรุ่นนี้นะครับตรงจุดที่วางยางอะไหล่นะครับก็จะเป็นจุดวางของแบตเตอรี่แทนนะครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกและความบันเทิงภายในรถนะครับก็จะเป็นเครื่องเล่นคู่ตัวนะครับ CD MP3 แล้วก็ใช้งาน USB ได้นะครับ ระบบปรับอากาศก็จะเป็นแบบสวิตช์ไฟฟ้านะครับเป็นแบบปุ่มกดนะครับเป็นแบบไฟฟ้ามีหน้าจอดิจิตอลนะครับแสดงสถานะต่างๆของระบบปรับอากาศอยู่นะครับ บริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องเสียบไฟ 12 โวลต์แล้วก็ช่องเสียบ USB ของเครื่องเล่นนะครับ คันเกียร์ในรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบยางนะครับเป็นยางธรรมดานะครับ คอนโซลกลางก็จะไม่มีช่องเก็บของนะครับมีเพียงช่องวางแก้วน้ำ2ช่องเท่านั้นเองนะครับ ในรุ่นนี้ครับพวงมาลัยก็เป็นแบบ3ก้านปกติเหมือนรุ่นอื่นๆนะครับก็จะมีมัลติฟังก์ชันมาให้นะครับ ซ้ายขวานะครับถุงลมแอร์แบ็กคู่หน้าก็มีนะครับ วัสดุบนพวงมาลัยก็จะเป็นแบบยางนะครับเป็นยางสีดำนะครับ มาตรวัดจอแสดงผลแบบ MID สีน้ำเงินนะครับ ด้านซ้ายสุดเลยนะครับด้านซ้ายของเราก็จะเป็นมาตรวัดรอบเครื่องยนต์นะครับ ส่วนตรงกลางนะครับที่เห็นอยู่ในด้านนี้ก็คือมาตรวัดความเร็วนะครับกับจอดิจิตอลแสดงสถานะ ต่างๆของรถนะครับส่วนด้านขวานะครับก็สถานะน้ำมันและก็การทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ หน้าจอรุ่นนี้นะครับแสงสีฟ้านะครับก็จะเปลี่ยนแปลงตามน้ำหนักการกดคันเร่งนะครับยิ่งกดหนักเท่าไหร่ สีก็จะเปลี่ยนตามน้ำหนักเท้าเลยนะครับ Honda Jazz นะครับที่ผมชอบมากเลยคือ ภายในห้องโดยสารนะครับค่อนข้างจะปลอดโปร่ง เสา A ซ้ายขวานี่คือจะมีช่องกระจกเล็กๆนะครับลดจุดบอดขณะขับขี่นะครับนี่ครับปลอดโปร่งมากแล้วก็ด้านหลังครับค่อนข้างจะโปร่งครับคือเวลาขับขี่ก็จะไม่รู้สึกอึดอัดเลยนะครับ ถ้ายังไงนะครับก็ขอฝากติดตามธนาเพชรคาร์เซ็นเตอร์ด้วยนะครับรถสวยคุณภาพดีก็จะมีคลิปการรีวิวแนะนำรถมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับสนใจคันไหนก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ